ทริปจอร์เจียในอดีตของเวียร์วิกกี้ เปิดเส้นทางรักของหนุ่มเวียร์วิกกี้รักไม่ต้องการเวลา เมื่อทุกอย่างใช่ไลฟ์สไตล์เหมือนกันคำตอบจึงเป็นถูกทุกข้อที่เป็นเธอ ประกาศข่าวดีเป็นที่เรียบร้อยถึงฤกษ์วันแต่งงานของพระเอกหนุ่มหล่อเวียร์ ศุกลวัฒน์กับสาววิกกี้ แฟนสาวนอกวงการเป็นวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ เป็นงานภายในระหว่างสองครอบครัว ซึ่งจะจัดที่กรุงเทพ พร้อมกับบอกว่ารักครั้งนี้ดีที่สุด มันดีที่สุดแล้วแหละ ด้วยวัยที่เราคุยกันรู้เรื่อง เราเข้ากันได้เมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าต้องคบกันไปนานๆ แต่พอมาถึงวันหนึ่งมันใช่ก็คือใช่นั่นแหละ หลายคนที่ทราบข่าวต่างแสดงความยินดีกับเจ้าสาวเจ้าบ่าวป้ายแดงกันอย่างล้นหลาม หากย้อนเส้นทางความรักของหนุ่มเวียร์หลังเลิกรา จบรักครั้งเก่า 9 ปีเหลือสถานะพี่น้องที่หวังดีต่อกัน จากนั้นเจ้าตัวได้เปิดใจพูดถึงครั้งแรกกับความรักครั้งใหม่ เมื่อช่วงต้นปี 2565 มาพร้อมกับภาพของสาวผมสั้นที่ถูกพูดถึงกันอย่างหนักว่าใช่เธอคนนี้หรือเปล่า จากนั้นก็มีภาพคู่น่ารักของหนุ่มเวียร์กับสาวคนพิเศษ มาให้เห็นกันบ่อยๆในโลกออนไลน์ กระทั่งเมื่อกลางเดือนมิถุนายน คุณแม่ของพลอยไพลิน คุณแม่ของหนุ่มเวียร์ก็ได้เดินทางกลับมาเมืองไทย และได้โพสต์คลิปทริป family ที่มีแฟนสาวของหนุ่มเวียร์ร่วมเฟรมด้วย เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และมาพร้อมๆกับชาวเน็ตได้เปิดวาร์ปทำความรู้จักกับสาววิกกี้ แฟนสาวของหนุ่มเวียร์ และเปิดโปรไฟล์ที่ไม่ธรรมดาโดยระบุว่าเป็นอดีตสาวแอร์โฮสเตสพูดได้ถึง 4 ภาษา และเป็นเจ้าของธุรกิจอีกด้วย เรียกได้ว่าเก่งครบเครื่องจริงๆเลยนะคะ และย้อนกลับไปดูช่อง YouTube ของนัทเจอนู่น กับนัทอดิรุธนักแสดงรุ่นน้องที่สนิทกับหนุ่มเวียร์ ก็จะได้เห็นสาววิกกี้ร่วมออกเดินทางไปด้วย บอกเลยว่าไลฟ์สไตล์ของสองคนนี้คล้ายๆกันมาก ทั้งชอบเดินทางชอบดำน้ำ เรียกได้ว่าไปไหนไปกันตลอด อยากว่าไปเห็นภาพงานแต่งในวันนั้นเร็วๆอีก แสดงความยินดีกับเจ้าสาวเจ้าบ่าวใหม่ป้ายแดงด้วยนะคะ